สวัสดีครับวันนี้ชัชสุรินทร์จะมาแนะนำการใช้ การเปิดฝาท้ายนะครับในรุ่น Cross และ Fortuner ได้น้องคมภัยที่มีนะครับมาช่วยเปิดฝาท้ายให้ นี่ครับกดเปิด จะเปิดลักษณะแบบนี้ นี่จะจะมีตัวในรุ่น Cross จะมีรุ่น ระบบเติมน้ำยาปะยางนะครับแม่แรงน้ำยาปะยางแล้วก็เครื่องปั๊มน้ำยานี่ครับ จะมีในรุ่น Cross เอ ที ยาริสก็มีนะครับครับ นี่ตัวกั้นฝาท้ายด้านหลังนะครับได้น้องคนอ้วนมาช่วย นะครับ นี่ตัวล็อก ตัวปิดฝาท้าย การเก็บกลิ่นนะครับ ตัวปุ่มเปิดปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับนี่ปุ่มเปิดและข้างๆกันจะเป็นตัวล็อกฝาท้าย กดหนึ่งครั้งจะปิด ใช้งานง่ายๆสามารถเปิดได้ที่ ฝาท้ายด้านหลังแล้วก็คอนโซลด้านหน้าและที่กุญแจรีโมท ใช้งานง่ายๆนี่ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ติดกันจะมีปุ่มล็อกประตูนี่คือปุ่มเปิด กดหนึ่งครั้ง คือการเปิด หลังจากนั้นการปิดให้ใช้ปุ่ม ที่อยู่ตรงขอบฝาท้ายตรงนี้ อยู่นี่ครับปุ่มเปิด และปุ่มปิด ใช้งานง่ายให้หยุดครับกดหนึ่งครั้งหยุด ปุ่มนี้เองจะเป็นปุ่มที่สามารถล็อกนี่คือกดแช่ไว้ให้ดังหนึ่งครั้งตีดๆหนึ่งครั้ง จะเป็นการ ล็อกฝาท้ายตามระดับความสูงตามที่เราต้องการ นะครับ ขณะเดียวกันถ้าเราต้องการ นี่ครับจะได้ระดับที่เราล็อกเอาไว้ เพียงกดปุ่มนี้แช่ไว้ให้ดังเพียงหนึ่งครั้งนะครับตีดๆหนึ่งชุด นี่ครับก็จะได้ระดับที่เราต้องการ นะครับหลังจากนั้นจะเป็นการล้างค่าระบบจากโรงงานนะครับกดแช่ไว้จนดัง สองชุดนะครับตีดตีด แล้วก็ดังอีกหนึ่งครั้งตีดตีดประมาณหกวินาทีนะครับฝาท้ายก็จะถูกล้างค่าให้เป็นการตั้งค่าจากโรงงานเหมือนเดิม ง่ายๆนี่คือการ ล็อกระบบฝาท้ายและล้างความจำของฝาท้ายด้านหลังในรุ่น Cross และ Fortuner โดยใช้ปุ่ม ฝาท้ายด้านหลังตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าหรือคนที่ลูกค้าที่ใช้อยู่อาจจะลืมนะครับหรืออาจจะไม่เคยล้างค่าระบบการตั้งค่าก็ทำแบบนี้นะครับนี่รุ่น Cross รุ่นใหม่ไฮบริด ครับเริ่มต้นหนึ่งล้านสำหรับขาวมุก หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่ได้นำเสนอเพื่อขายรถนะครับแต่ว่าแนะนำเป็นความรู้การเปิดฝาท้ายสามารถเปิดคอนโซลด้านหน้าตรงนี้ตรงเข่าตรงนี้กดหนึ่งครั้งก็จะเปิด ขณะเดียวกันกดอีกหนึ่งครั้งซ้ำก็จะเป็นการปิดฝาท้าย นี่ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะปิดฝาท้าย นะครับ เอาตามการใช้งานนะครับ